วันนี้วันหยุดนะครับ ผมจะไป เที่ยวที่โซลนะฮะ ตลาด ดงเมียวหรือตลาดมือสองนั่นเอง ขั้นแรกก็หาสถานีรถไฟ KTX ที่ใกล้ที่สุดนะครับ แล้วก็ไปซื้อตั๋วที่ตู้ได้เลยนะครับ ถ้าใครที่ซื้อตั๋วที่ตู้ไม่เป็นนะฮะ คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะทำคลิปสอนให้นะครับ พอซื้อตั๋วที่ตู้มาแล้วก็ตั๋วก็จะหล่นลงมา แบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วเราก็ไปรอที่สถานีได้เลยนะฮะ นี่อย่างนี้มันเขียนบอกช่องที่ 3 ที่นั่ง 8C 8D
เดินทางจากดุนเน่
ก็เดินไปรอที่ทางขึ้นได้เลยนะครับผม ก็รอที่ ช่อง 3 รถไฟมาแล้วนะครับ รถไฟ KTX ความเร็วสูงนะฮะ ราคามันก็ประหยัดนะ ไม่แพง สำหรับใครอยู่ต่างจังหวัด แบบเขตนอกเมืองเกาหลีใต้ แล้วอยากจะไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ย เที่ยวโซล เที่ยวอินชอนอะไรอย่างเงี้ย ถ้านั่ง KTX มันก็ประหยัดกว่าแท็กซี่เยอะมากนะ อย่างผมอยู่ตอนนี้อยู่ดุนเน่100กว่าโลก็เสียแค่10,000กว่าบาท ก็ประหยัด อันนี้ผมซื้อมาลงที่โซลเลยนะครับ ใจกลางโซลเลยนะฮะ คนก็จะเยอะหน่อย แล้วก็เดินเดินก็ระวังตม.ด้วย เพราะว่าตม.ก็เยอะนะครับ แต่ก็แนะนำให้แบบว่า ทำตัวเนียนๆหน่อย เซฟตัวเองไว้ก่อน ถึงแล้วนะครับผมในตลาดดงเมียวตลาดมือสองนะครับ ตลาดที่ใหญ่มากนะครับในเกาหลี ก็ของเยอะมากอะ่ะ มีแต่ของมือสองนะ ส่วนมากเห็นแต่ของมือสอง ถูกราคาตัวละ 4,000 5,000 อะไรแบบเนี้ย ถ้าใครพอจะมีเวลามาเดินก็ ซื้อได้นะ ของถูกมากจริงๆ ถ้าเป็นกองแบบนี้เห็นปะมันตัวละ 2,000 3,000 เอง ถ้าใส่ไม้แขวนก็ประมาณ 4,000 5,000 มีหมดอะทุกอย่างโทรศัพท์ลำโพงรองเท้าถูกมากเลย คู่ 4,000 5,000 ส่วนมากที่เห็นก็เป็นของแท้นะ แต่ว่าแบบว่า มันเป็นของมือสองอะมันถูก ซื้อเสร็จก็กลับ เหมือนเดิมอะก็เดินไปซื้อที่สถานี รถไฟ KTX ประหยัด หมดแล้วนะครับวันหยุด สำหรับใครนะที่สนใจอยากจะสอบถามว่าวิธีซื้อตั๋ว KTX กับตู้นะ ไม่ต้องผ่านคนอ่ะ ก็ คอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวจะไปทำคลิปสอนให้นะฮะ ไม่ยากนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ไปแล้ว